เรือหลวงรัตนโกสินทร์เข้าประจำการในกองทัพเรือไทยในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยออกแบบเพื่อรองรับภารกิจคุ้มกันขบวนเรือ การลาดตระเวนและการสนับสนุนทางทะเลในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยคุกคาม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพต่างประเทศ ชื่อ รัตนโกสินทร์ ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่กรุงรัตนโกสินทร์ อันเป็นศูนย์กลางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติ สะท้อนถึงความมั่นคงและเกียรติภูมิที่กองทัพเรือยึดถือ ลักษณะเฉพาะของเรือหลวงรัตนโกสินทร์ เรือหลวงรัตนโกสินทร์เป็นเรือคอร์เวตขนาดกลาง ออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการปฏิบัติการคุ้มกันและปราบเรือดำน้ำ ตัวเรือใช้วัสดุที่ทนทานต่อการกัดกร่อนและสภาพทะเล เปิดโอกาสให้เรือสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาวะแวดล้อมที่ท้าทาย เรือติดตั้งเรดาร์ตรวจการระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศปืนหลักสำหรับการรบผิวน้ำรวมถึงอุปกรณ์ตรวจจับเรือดำน้ำ เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงในทะเลทุกมิติ บทบาทและภารกิจสำคัญ ตลอดการปฏิบัติหน้าที่เรือหลวงรัตนโกสินทร์ได้เข้าร่วมภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันเรือสินค้า การฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับประเทศพันธมิตร และการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในภารกิจกู้ภัยทางทะเล เรือยังเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างประเทศ ผ่านการเยือนท่าเรือต่างๆ และปฏิบัติการร่วมกับกองทัพเรือชาติอื่น ทำให้เกิดความร่วมมือและความเข้าใจที่ดีในภูมิภาค คุณค่าต่อกองทัพและประเทศชาติ แม้จะเป็นเรือที่มีเวลาปฏิบัติหน้าที่มานาน แต่เรือหลวงรัตนโกสินทร์ยังคงมีความหมายต่อกองทัพเรือไทยในฐานะเรือที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในยุคที่เข้าประจำการ และเป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนากำลังรบทางเรือของไทย คุณค่าของเรือลำนี้ไม่ได้อยู่เพียงที่สมรรถนะ แต่ยังรวมถึงความทรงจำของเหล่าทหารเรือที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ สร้างความปลอดภัยให้ชายฝั่งและน่านน้ำของไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา สรุป เรือหลวงรัตนโกสินทร์ HTMS Ratanakosin คือหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย ด้วยบทบาทในการคุ้มกันประเทศการฝึกปฏิบัติการระหว่างประเทศ และภารกิจกู้ภัยทางทะเลเรือหลวงรัตนโกสินทร์จึงเป็นมากกว่าเรือรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ มุ่งมั่นและเกียรติยศของทหารเรือไทยทุกนายที่เคยประจำการบนเรือลำนี้